เอามาพบกับอีสานแอ๊บแบ๊วคือเก่ากับพี่แผนขุนบ้านยอกับโคกหนองนา 3 เจ้า
มันตกแรงแล้วตอนนี้ประมาณสี่หาโมงแรงต้องให้อาหารปลา
ครับ อา
อาหารปลาลงสองบ่อ
ครับ
นะครับก็มีปลาหลากหลาย ปลาเข็งชุมพรวันนี้เขาเรียก ปลาหมอเทศปลาหมอใหญ่
ปลาหมอเทศอ๋อ <chuckles> เข็งชุมพร
ปลานิ่นปลาตะเพียนปลายี่สกปลาจีนอาหารมันยังน้อยอยู่ครับลงได้บ่ถึงเดือน
ครับ ครับ
ลงเพื่อที่ตัวนี้เป็นตอบโจทย์ว่า มีหยังกินบ่เฮ็ดโคกหนองนาแล้วได้กินหยังปลูกต้นไม้ได้กินหยังครับมันช่วงช่วงที่เฮารอคอยนี่แหละรอต้นไม้ใหญ่
อืม อืม
มันก็สิมีแนวกินพวกนี้เกิดขึ้นนะครับ มาตามมาครับ
ไป
เดี๋ยวอาหารก่อนอาหารก่อน
อาหาร
อยู่ในห้องน้ำ
<chuckles> เอา <chuckles>
อาหารปลากินพืช
ปลากินพืชเล็ก ขนาดเล็ก
อันนี้ กิมซุง
คิด อ๋อ ไผ่
ไผ่เราจะ เล่นไผ่กับกล้วยเป็นหลักในเบื้องต้นนะครับเล่นไผ่กับกล้วยเป็นหลัก
ครับ
เดี๋ยวจะลงแล้วครับเขาว่าลงลงหนาฝนแต่ว่าว่าลงสิลงหนาแรงเนี่ย แล้วพอเขามีน้ำเดี๋ยวลงหนาแรงให้มันรอดหนาแรงไปเจอฝนอ่ะโอเครอดบ่รอดแล้วแต่เธอ นะครับเพราะว่าเดี๋ยวที่จัดการให้เบิ่งว่ามันสิรอดบ่รอดนะครับต้นตายก็ตายไปไอ้ที่อยู่ก็อยู่ นะครับแต่ว่าเขาเชื่อว่ามันจะรอดเพราะว่าเขาดูแลมันตลอด นี้สะพานปลาเขาทำไว้ก็ไว้ให้อาหาร
โอ้ อ๋อ
ปลาธรรมชาติก็มีปลาซิวก็มี
ซิวอ้าว
ซิวอ้าวซิวอ้าวถึงเวลาให้เช้าเย็นเช้าเย็นเช้าเย็นแล้วก็มาอีก
ครับ
ยิบยิบยิบยังไม่โตนะครับมันจะมีปลาหน่อยปลาใหญ่ ให้เวลาห้าเดือนเดี๋ยวเธอก็จะบัวบัวบัว
โอ้โฮ <laughs> โอ้ อยากบัว ๆ มื้ออื่น
เออบัวมือต้องเอาตัวใหญ่มาลง
<laughs>
มีสองฝั่ง
ครับ
ขุดสากับบ่เป็นเหลี่ยมเป็นไร่นะครับเป็นโค้งเป็นม่น
อื
นะครับ
ม
ปกติขุดสาคือบ่เป็นเหลี่ยมเป็นไร่นะครับบ่เป็นสี่เหลี่ยมบ่เป็นครับ เขาก็อยู่เขาอาศัยเขาอยู่เลย นี่ลึกสามเมตรครึ่งนะครับ
สาม สาม โอ้ ตรงมา ซึบ นี่
ลงเมื่อเมื่อเมื่อฝนแล้วนะครับเมื่อฝนหายไปก็คือเพิ่งลงป่า เพราะว่าเฮาขุดใหม่เฮาบ่รู้ว่าน้ำมันหล่นนะครับน้ำมันหล่นบ่หล่นฝายหล่นสระเฮา เฮาก็เลยเนี่ยขาดเห็นบ่ครับทางขาดอิหยังปรับสภาพยังบ่ได้อันนี้คือเฮ็ดปีแรก นะครับเพราะฉะนั้นปีนี้จะได้ปรับสภาพแต่ก็ต้องเอาน้ำลงเอ่อปลาลง นะครับเพื่อที่ว่า จะได้มี สิ่งที่เฮาได้กินตลอด นะครับ เห็นบ่มาแล้วครับเริ่มมาแล้ว
ที่การ
โคกหนองนานี่คือเป็นสิ่งที่ที่เริ่มเริ่มขึ้นแล้วในปีนี้บ่ว่าหลายตำบลก็มีแนวทางบ่ว่าพัฒนาชุมชนบ่ว่าเป็นเรื่องของอ่าเกษตรเองนะครับ มีโครงการดีๆตัวนี้ขึ้นมา แต่ผมเฮ็ดขนาดทำงานอยู่ปกติเริ่มเฮ็ดมาแต่ปี หกสิบ นะครับ เฟสแรกโอเคแล้ว จบไปแล้ว ถือว่าสำเร็จระดับหนึ่งแล้วนะครับ ในส่วนโตนะครับ แต่อีกตัวหนึ่งนี่นี่คือสิบไร่ที่เริ่มเฮ็ดจากโคกอีหลีอันนี้โคก ก็ถือว่าเริ่มเห็นแล้ว พี่น้องข้างเคียงก็เห็นแล้วว่าว่าว่าสิ่งที่เฮ็ดตรงนี้มันจะตอบโจทย์นะครับ เฟสสามรอเบิ่งว่าอีกสิบสี่ไร่ข้างหน้ามันโคกอีหลีครับโน่นอีหลีตรงนี้น้ำหลากน้ำลาดนะครับน้ำผ่านขาดเพราะบ่เคยได้เข้าบ่เคยได้ตามที่ไทบ้านอยากได้นะครับเพราะมันขาดน้ำผ่านนะครับ เขาเอิ้นว่าขาดสูบแต่ตรงนี้เฮามาดักไว้ให้ก็ถือว่าทั้งนั้นก็ได้เข้าครับ ตอนนี้เพิ่นลงแล้วเพิ่นลงเพิ่นลงพืชหน้าแล้งก็คือลงลงฟักทองลงบักอึนะครับบักอึบ้านเฮาแล้วก็ลงข้าวโพดลงหยังนะครับ ถือว่าได้อานิสงส์มันก็ต่อท่อน้ำมาก็ถือว่าฝากไว้ว่าควรจะปรับเปลี่ยนนะครับโคกหนองนาถือว่าใช้ได้หรือเศรษฐกิจพอเพียง
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก